สวัสดีจ้า สวัสดียามมื้อเช้าจ้าพี่น้อง วันนี้พาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะจ้าเนาะ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าสุผู้สุคนจ้ะ มาลุ้นนำกันว่าชีวิตเห็ดจะพาไปเก็บเห็ดอีหยังอีกเนาะจ้ะเนาะขึ้นภูคือเก่าจ้ะพี่น้องภูลูกเก่าเนาะ ก็ในเสาร์วันที่สี่สิงหาคมสองห้าหกสี่จ้ะ มาลุ้นนำชีวิตเห็ดได้เด้อจ้ะเด้อ ไปเก็บเห็ดนำกันเนาะจ้ะเนาะ ไปจ้ะไปเก็บเห็ด ให้เลือกแห่งไม้ของคลิปจ้ะ จ้า จ้ะแม่มาพอแล้วจ้ะเนาะ นี่จ้ะ
สวัสดีจ้า
อ่ะจ้ะแม่พอแล้วจ้ะมาเก็บนะจ้ะนะ โอ้ยละโงกค่ะ จุ่มใหญ่ๆ
โอ้ยงัดแห้ง ออกบ่ได้เลยนี่ข้าต้นไม้หักไม้
ฮ่าหากใหม่เอ้ยดูจ้ะ
นั่นรถสั่น
นี่จ้ะดอกสองดอกสวยๆดอกแรกคือกันเนาะจ้ะเนาะถึงวะถึง มาจ้ะหลังจากเก็บของแม่แล้วเนาะจ้ะเนาะ มันก็พอกันจ้ะ ยังออกคือเก่าจ้ะพี่น้องละโงก ออกเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ โบแบบโบบูมเป็นไดแต่ออกเรื่อยๆ ลุ้นน้ำชีวิตเห็ดอีกเด้อจ้าเด้อว่ามันนี่สิมาอหย่างเนาะจ้าเนาะ ไปจ้ะไปดูน้ำกันต่ออีกจ้ะ นี่จ้ะพออีกแล้วดอกนึง สะสมไปเรื่อยเนาะจ้ะเนาะ อ๋อดอกแล้วก็เต็มตาอีก หอยเลยจ้าหมูหนึ่งนะจ๊ะเนาะ นี่เพิ่นกระเปื่อยเน่าจ้ะบ่เอาจ้ะ เป็นดอกสวยๆจ้ะ นี่จ้ะ จ้ะ งอกหน่อยจ้ะ ถึงเขาแค่นะจ๊ะเนาะ นี่อีกสองดอกจ้า น้องเลยจ้ะ โอ้ดงจ้ะ สีเป็นแดงแป๊ดเลยนะจ๊ะนะ โงกดงนี่แหละจ้า จ้ะ เขาเตะเขาเตะถิ่ม ถึงเขาแค้นจ้ะ เขาดงจ้ะ มาแล้วจ้ะดอกสวยๆ จ้าดอกสวยๆ ข้าวดงจ้า ดอกสวยๆนะจ๊ะนะ นี่จ้ะ โงกจ้ะ บานนะจ๊ะบานแข็งนะจ๊ะนะ เอาคือเก่าจ้ะ นั่นจ้ะจะเฮ็ดบดดินกันจ้ะ นี่คือนี่แกงแสบของเด้อจ้ะ นี่จ้ะนะ จ้ะอีกสองดอกสามดอก นี่จ้ะพี่น้อง จ้ะหอหนึ่งนะ จุ่มจ้า หอกขาวจ้ะ โอ้จ้ะ สองดอกจ้ะพี่น้อง ขาลายจ้ะ ดอกง่ายๆ ขาลายนะจ๊ะนะ ดอกง่ายๆอีกละ หนึ่งดอกจ้ะ ขาลายจ้าให้เพิ่งขาลายสองดอก จ้ะเข้าดงจ้า ขายาวๆจ้ะนะ นี่จ้ะอีกดอกหนึ่ง จ้ะดอกง่ายๆจ้ะ ขาอวบนะจ๊ะนะ จ้ะอีกดอกหนึ่ง นี่อุ้มใหม่เลยนะจ๊ะนี่ เข้าดงอีกจ้ะ จ้ะทองยังขาวอยู่นะจ้ะอีกดอกนึง อยู่ใกล้กันจ้ะ ปิดน้องออกขาวจ้ะนะเดี๋ยวพาไปเอาจ้ะจ้ะ บานเอาจ้ะ เฮ็ดอึดนะจ๊ะวันนี้นะ นี่จ้ะ งงน้อยจ้ะ อืมอยู่ใกล้กันเขาดงจ้า จ้ะอีก หัวรุด สู้เพิ่นกับอะไรนะจ๊ะนะหัวรุดหลด ขาไล่จ้ะพี่น้อง สวยๆ จ้ะ แล้วงอกอีกสองดอกจ้ะ นี่อยู่หมองกระตานะจ๊ะเวลาเขามามันหกจ้ะ นี่จ้า พี่อีกจ้ะ สามดอก นี่จ้ะ ออกกันมาจากกับเขาดงอ่ะอีกสองดอกจ้ะ ไม่จะมีไข่นำจ้ะพี่ดอก ไข่เพิ่น กำลังบานนะจ๊ะเนาะ ดอกใหญ่ๆสวยๆจ้ะ ปลาหกแห้งจ้ะ เอายากไร นี่จ้าจ้ะไข่ใหญ่ๆอีกแล้ว จ้า อีกสองไข่จ้ะ พอแล้วจ้า นี่จ้ะ เขาดวงอีกแล้วจ้ะ สองดอกนะจ้ะมึง อีกแล้ว นี่จ้ะสวยๆนี่จ้ะ แห้งกินนะจ้ะเนาะ พี่อีกจ้ะ ขอดอกอีกจ้ะสองดอก นี่จ้ะสวยๆ นี่จ้ะอีกสองดอก พี่น้องเห็นบ่ มันดีดีดีเลยจ้ะ อาหารเกลือสิบ่เห็นเลยจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะอีกแล้วนึง ย่างไปไปผ่านไปผ่านมาจนว่าแล้วจ้ะนี่กลับมาจึงเห็น เบิ่งยากแฮงเลยจ้ะ ดีตาดีแฮง ตอนนี้ยอดเฮ็ดของเราก็เต็มตาเลยจ้ะพี่น้อง พอละโงกมือหนึ่งแล้วจ้ะเนาะ มันก็แต่สิบ่ได้เฮ็ด ไปจ้าหาไปน้ำกันจ้ะ จ้ะอีกสองดอก ห้องนี้ก็หาจนว่าเนาะพี่น้อง กลับมาวนมาจะเห็นอีกแล้วจ้ะ จ้ะอีกดอกนึง จ้ะ ดอกนึงสวยๆโงกดงจ้ะ ที่ปลาหนูพริกหน่อยจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ เก็บลงโงกดงน้ำกันนะจ๊ะเนาะ ที่ดอกเป็นตาหักจ้ะ นี่จ้ะ อุ้มนกจ้ะ ผึ้งดำจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะมาเบิ่งแม่แล้วได้เราเห็นเนาะจ้ะผึ้งเขาดงหมู่หนึ่งจ้ะสวยๆเดี๋ยวจ้ะ อืมกำลังดอกนี่แต่กำลังพอดีเนาะจ้ะนะ นี่จ้ะทางคนนี้เนาะจ้ะนะ หมูใหญ่อยู่จ้ะหมูนี่ มันจะอีก เดี๋ยวเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ มาจ้ะทางนี้จ้ะ เสียดายจ้ะเกิดเชื้อรา เอาตัวฉันมาเป็นเชื้อรานะจ๊ะนะ โอ้หมูนี่ใหญ่ดีจ้ะพี่น้องของก็เท่าทีมแล้วจ้ะนะ เอาแต่ว่าสั่ง เอาดอกอ่ะ ดอกนี้เพิ่นเฒ่าถิ่มแล้วจ้ะเอาไปเชื่อ นี่ดอกน้อยเพิ่นจ้ะแม่งกิน อืมก็สิเต็มตาจ้ะหมู่เดียว ไปจ้ะไปน้ำกันอีกยังมีอยู่จ้ะ นี่จ้ะ โอ้ยเราคุณเก็บได้จ้ะไปบ่ได้ ค่าน้ำมาจ้ะพี่น้อง จ้ะอีกดอกนึง
ค่ะ
มันก็เห็ดแม่หน่อยเท่าทิ้งจ้ะพี่น้อง ได้ดอกเดียวนะจ้ะ นี่มีใจอีกดอกนึง นี่จ้ะ อืมแนวเจาะแนวกินมันนะจ๊ะแต่ว่าก็เอาได้ ขาลายนะจ๊ะเนาะสองดอก ผึ้งขาลาย จ้าสวยๆ ขาลายนะจ๊ะ ไปจ้าไปเบิ่งเห็ดผึ้งเขาดงน้ำแม่นะจ้า มาแล้วจ้ะมาแล้วหรือลังแหล่นะจ๊ะเนาะ แล้วแต่บ้านอื่น จะอีกดอกนึง เขาดงนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะขาใหญ่ๆ เขาดงจ้ะพี่น้อง มาเลยจ้ะ ดอกนี้สวยๆเลยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง อืม ดอกสวยแห้งจ้ะ สองดอกจ้ะ โอ้ยหัวหลุด หมดดงจ้า นี่ก็อยู่กับตาที่เก่านะจ๊ะเนาะ เฮ็ดเต็มตาไปแล้วมานำจ้ะ นี่จ้ะ ไปเบิ่งฟังผลอีกจ้ะนี่จ้ะพี่น้อง มันอยู่เลยนะจ๊ะเนาะอันนี้นิ้วจิ้มเดี๋ยวจะเข้าไปปัด หาอยู่กับตานะจ๊ะ ใหม่ทับพื้นจ้ะ โงกดงเลยจ้า มีอีกสองไข่นะจ๊ะเนาะ อืมจะอีกไข่หนึ่ง ดูพี่น้องวิธีการอยู่ของเพิ่นจ้ะ อยู่ถึงตอใหม่พูนะจ๊ะเนาะ ยอดเทของเฮาก็หล่นตาแล้วจ้ะ นี่หมองสีใส่แล้วจ้ะ เดี๋ยวเจ๊ก็เก็บใส่น้ำแม่อยู่เนาะจ้ะเนาะ แม่ก็สิเต็มคือกันละจ้ะ เอาจ้ะ เพิ่งเขาดงจ้ะ เห็ดผึ้งแดงจ้า นี่จ้ะ ขายาวๆ ดอกสุดท้ายของคลิปแล้วจ้ะเนาะเห็ดกอแดงไงจ้ะ จะกลับบ้านแล้วจ้ะ ดอกกำลังสวยๆเลยจ้ะ จ้าสิพามาสรุปเห็ดเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็อยู่น้ำพระลานแล้วจ้ะจะลงกลับบ้านแล้วจ้ะ นี่จ้ะยอดเห็ดนี่ได้ เต็มตาล้นตาคือเก่าจ้ะพี่น้อง ของแม่ก็เต็มตาคือกันจ้ะ หลักๆก็เป็นเห็ดเผิงเขาดงเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ หมานคือเก่าจ้ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะจ๊ะเนาะฝากขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อจ้า มาลุ้นมือใหม่ว่าสิได้ไปเก็บอยู่ผู้ใดเนาะจ้ะเนาะสิไปเก็บเห็ดให้เบิ่งอีก สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวกลับบ้านจ้าสวัสดีจ้า